อ้าวสวัสดีครับผมพ้อกันคือเก่ากับกับทาง channel เฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดพี่น้อง นะครับมื้อนี้นะครับ ผมสิมาบอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเฮาไปแคมปิ้งหรือว่าเฮาไปแพไปหยังนะครับ ที่ว่าเฮาเห็นเฮาเห็นปลาซิวเนาะครับเฮาแบบว่าเฮามีขวดสองขวดนี่ครับพี่น้องง่ายๆเลยมีขวดสองขวดนะครับ ที่ขวดที่เฮาซื้อของไปกินเนี่ยนะครับ หรือว่าเฮาไปตั้งแคมป์ตั้งหยังอยู่กลางโคกกลางป่าเนาะหรือว่า พี่ๆน้องๆเฮาที่ว่าอยู่น้ำไร่น้ำนาเย็นน้ำสาน้ำหยังเฮามีปูมีปลาครับผม นี่ครับง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าเฮา ซื้อโค้กไปกินหรือว่าซื้อน้ำไปกินเฮาเห็นปลาเนาะพี่น้อง นะครับเอาแบบง่ายๆวิธีที่ว่าเฮาอยู่ง่ายๆเลยพี่น้องที่เฮาอยู่อยู่อยู่หม้องนั้นนะครับ เอาอิหยังก็ได้ที่ของมีคมเนาะ ที่ของมีคม นะครับ ที่ของมีคม เช่นอ่าอาจจะเป็นพวก กรรไกรอิหยังก็ได้ แต่ว่าถ้ามีใบคัตเตอร์ติดไปนำมีคัตเตอร์มีมีดคมๆติดไปนำนี่สุดยอดเลยครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับนี่แค่ใบคัตเตอร์ ใบเดียวนี่เนี่ย นะครับหรือว่ามีมีดที่คมๆอ่ะ นะครับเขาก็เอามาเขาก็แกะสติกเกอร์ออกเลยครับ นี่ครับแกะสติกเกอร์ออกแบบนี้เลยครับเด้อ ครับเอาทำทำตามผมเลยนะครับเด้อเดี๋ยวเอาไปดักเลยครับปลาซิว นะครับท่านนี้เอาขนมยังใส่ไปดักกันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเป็นอยู่แบบแบบอยู่ เขาไปบังไปเที่ยวเขาเนี่ย มันสิ เขาเลยครับ นี่ มีแค่นี้เองครับสองอันเท่านี้ขวดน้ำขวดน้ำอัดลมที่เขาซื้อไปกินนี่กับขวดนี่ครับ สมมุติว่าเขา ไปแคมปิ้งกันเนาะนี่ครับถ้าอยากกินปลาซิวเนาะหรือว่าอยากลองดักเบิ่งดักเล่นๆม่วนๆครับ นี่ครับเขาเอาอันนี้เห็นเป็นกั้นตัวนี้เนาะพี่น้องเป็นคอสวยๆขึ้นมานี่ครับ ตัวนี้เขาต้องเอาเอาตำจักหน่อยได้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเขาเขาแทกจากขวดขึ้นมาสี่นิ้วประมาณนี้เลยครับ แล้วเขาก็ตัดเลยครับ นะครับเฮ็ดเป็นวงกลมเลยครับนะครับ เจาะรูตรงนี้เลยครับ เจาะรูเลยครับ นี่ครับ ใส่คัตเตอร์เจาะก็ได้นี่ยังคมคมๆเจาะก็ได้นะครับ นี่ครับเจาะขวดทั้งแบบนี้เลย เนี่ยนี่ครับ นี่ครับเจาะให้เป็นหูแบบนี้เลยครับเห็นปะ แบบเดียวกันเลยครับ กับคนที่ใดที่เขามาเบิ่งเดียวเขาเจาะรูน้อยๆไปก่อนครับ เดี๋ยวเวลา นั้นเขาค่อยมา เอาขวดนี่ไป ทาบเบิ่งครับนี่ครับเอามาทาบเบิ่งให้มันลมแค่ตัว ตัวกันตัวเก่านี่แหละอย่าให้มันลมกันตัวไหนครับนี่ครับถ้ามันบ่ลมเขาก็ ค่อยๆขวนออกครับ นะครับมีคัตเตอร์เข่าๆแล้วพี่น้อง บ่เข่าขวนบ่ได้เด้ ครับมีดคมๆจังหน่อยครับเดี๋ยวเขาจะปาดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้แต่ว่ามันสิชอบหลุดครับแบบนั้น ครับแต่เขาปาดแบบ แบบ กากบาทเนี่ยมันสิบ่ค่อยอยู่ครับ มันสิหลุด แบบนี้มันสิอยู่ดี นี่ นี่ครับปาดแบบนี้เขาก็เอามาเข้ามานี่ครับมันใช้ได้เลยเนี่ย ให้มันลมนี่ครับให้มันลมตัวคอขวดให้มันลมตัวที่ว่าเป็นเกลียวปิดฝามันนะครับแต่ว่าจะให้มันลมกันนี่ครับทำนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ครับเสร็จตัวแม่มัน ครับส่วนตัวลูกมันนี่ตัวงามันนี่ครับ ตัดตัวนี้เลยครับมันจะมีกันอยู่นี่ครับตัดเลยครับตัดตามกันนี่เลยครับกันสุดท้ายอันอยู่สุดท้ายมันนี่ครับ ตัดตามนี้เลย นี่ครับ นี่ นี่ครับตัดตามกันนี่ มันได้ออกมาจังซี่เลยพี่น้อง นี่ครับง่ายๆเลย นี่ครับตัดตามกันนี่ ครับ นี่ นี่ครับ นะครับตัดตามกันเองสิครับแล้วเขาก็จับฝาไว้แล้วเขาก็เอามือกดเขาตรงนี้ครับ กดตรงนี้ นี่ครับกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้เห็นเป็นสิแล้วเขาก็กดรอบเลยครับอันนี้กดรอบเลยครับ กดรอบกดรอบแบบนี้ นะครับ กดให้มันพับเข้ามาแบบ นี่ครับกดรอบแบบนี้แล้วเขาก็ไล่ ไล่ให้มันพับเข้ามาให้มันงามๆครับเพราะว่าเดี๋ยวปลาซิวมันสิ มาต่ำตัวนี้มันจังบ่คมครับ ให้มันได้แบบนี้ครับ อันได้แบบนี้นะครับเด้องามันนี่ งาให้ได้แบบนี้เลยนี่ นี่ นี่ครับเฮ็ดตามผมเลยครับ ตอนนี้คือเขากำลังอยู่แพอยู่หยังกันแล้วแต่ที่เขาพักอยู่ข้างน้ำเขามีขวดที่เขาซื้อน้ำไปกินนะครับใส่ได้เลยครับขวดน้อยสองขวดก็ได้ขวดใหญ่สองขวดก็ได้ นี่ครับเฮ็ดแบบนี้เลยครับนี่ แล้วก็มาขั้นตอนนี้คือตัวนี้เขาสิ เอาใส่มันสิพอดีแบบนี้นะครับนี่นี่ครับมันสิพอดีแบบนี้แต่ว่าเขาเวลาเขาใส่หรือเขาตะแคงครับตะแคงตะแคงแล้วก็ดันแล้วก็หมุนนะครับมันสิเข้าแล้วมันสิบ่หลุด เวลานั้นมันสิบ่หลุดนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยพี่น้องนะครับแล้วก็มีเสือกมัดนี่ก็ได้หรือว่าเฮาบ่มัดก็ได้แต่ว่าเฮาก็ถ้าน้ำบ่ไหลเนาะถ้าน้ำไหลคือว่าเฮาก็มีเสือกนะครับเสือกก็มัดตัวนี้ข้อตัวนี้ไว้เลยครับ นี่ครับเสือกมัดข้อตัวนี้ไว้เลยถ้ามีเอาเสือก
หรือมีไม้ยาวๆสักก็ได้นะครับสักหลักไว้ก็ได้ครับสักหลักแล้วก็มัดขวดติดไว้ก็ได้ครับ
เอาเสือกมัดนี่ครับ มัดใส่ข้อตัวนี้แล้วก็ดึงใส่ตะฟังไว้นี่ครับ นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับนี่เสร็จเลยครับเดี๋ยววิธีใส่ของมันก็น้ำเฮาเอาใส่ขึ้นไปฮอดกันขวดตัวนี้ครับ ให้ขึ้นไปฮอดกันขวดตัวนี้นี่มันจะมีกันอยู่ตรงนี้ครับนี่ เอาเอาฮอดแค่นี้ครับ เอาไว้สองนิ้วครับ คือเอาไว้สองนิ้ว กรอกน้ำขึ้นไปแล้วให้มันเหลืออยู่สองนิ้วแล้วเดี๋ยวผมสิไปอันนี้ผมจะกรอกในอ่างให้เบิ่งเด้อเพราะว่า เพราะว่าผมบ่ได้ไป ออกไปข้างนอกครับนี่ครับอันนี้สมมุติว่าเป็นเฮาเหงื่อเวลาใส่เหงื่อเฮาใส่เข้าไปในนี่เด้พี่น้องเอาเหงื่อใส่เข้าไปในนี่เด้ใส่เข้าไปในขวดนี่ครับใส่เข้าไปนี่เด้ นะครับ นี่ครับเวลาเฮากรอกน้ำเฮาก็กรอกเข้าไปในนี้เห็นบ่นะครับ กรอกไปในหูนี่นะครับ ไปในหูนี่นี่ครับน้ำมันเหลือประมาณนี้ เห็นบ่ เอฟ ซี ครับผม นะครับ นะครับน้ำให้มันเหลือประมาณนี้ครับเห็นบ่ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง นี่ครับ น้ำให้มันเหลืออยู่ประมาณสองนิ้วนี่ครับแล้วเราก็ปล่อยให้มันอยู่จังซี่ครับ แล้วแล้วขวดมันก็สิอยู่จังซี่ครับเห็นบ่ นี่ครับขวดมันสิอยู่จังซี่เลยครับเวลาเราใส่ในคลองเนาะ นี่ครับเราเอาเนื้อเสือกมัดไว้หรือบ่มีเสือกก็ถ้ามันน้ำบ่นิ่งๆอยู่เราก็ใส่จังซี่เลยครับ นี่ครับ ห่างออกจากตะฝั่ง ประมาณจักศอกหนึ่ง หรือว่าว่าหนึ่งก็ได้ถ้าเรามีเสือกมัดเราก็เราก็ดันออกไปเลย นี่ครับใส่ประมาณนี้ นี่ครับ ใส่ประมาณนี้แต่ว่าห้ามใส่น้ำเต็มนี่เด้ถ้าใส่น้ำเต็มนี่บ่ได้ครับปลาซิวมันสิตาย หรือว่าขวดมันสิจมนี่ครับ ใส่ประมาณนี้ครับ เวลาเรายาม วันนี้เวลาเรายาม นะ สมมุติว่าเวลาเรายามครับบางทีบางคนเขาก็มันยามบ่เป็นนะพี่น้องนี่ครับเขาเขาหมุนตัวนี้ขึ้นมาจังซี่ครับนี่ครับ หมุนหมุนตัวนี้ขึ้นมาจังซี่เวลายาม นี่ ครับหมุนตัวนี้ลงมาจังซี่เวลายาม นี่ครับจังซี่ครับแล้วเวลาเวลาเฮาสิ นี่ครับเวลาเฮาสิไอ้สมมุติ สมมุติเฮาเอาขึ้นมาแล้วแม่นบ่ปลาซิวมันสิเต็มนี่ครับเฮาเฮาสิรินเฮาก็นิ้วโป้งเฮานี่รินน้ำออก นะครับ รินน้ำออกจังซี่เลยครับเอานิ้วโป้งเฮา เอานิ้วโป้งเฮาเข้าไปในนี้ครับแล้วก็รินน้ำออก เนี่ยรินน้ำออก นี่ครับให้ให้น้ำมันวิดกับปากขวด ให้น้ำมันวิดกับง่าตัวนี้ครับ นี่แล้วเราก็ เอาปลาซิวขึ้นมาเลยครับนี่ครับให้มันวิดกับตัวนี้แล้วเราก็ปลาซิวขึ้นมาแบบนี้เลย เนี่ย ง่ายๆแบบนี้เลยเราก็เทเอาปลาซิวออกเทใส่แยงหรือว่าใส่อันใดก็ได้ครับที่มันเป็นตะข่ายนะครับขวดเฮาสิปลาซิวเฮาสิบ่ได้ ปลาซิวเฮาสิบ่ได้หลุดออก นี่ครับ แค่นี้เองครับง่ายๆแบบนี้เองนะครับง่ายๆแค่นี้ครับเวลาเวลาเราฉุกเฉินนะครับเงียสมมุติว่าเงียเฮาเฮาอาจจะมีขนมปัง หรือว่าเป็นขนมเมียงก็ได้ครับเพราะว่าเฮาไปเที่ยวไปไปหยังสิแคมปิ้งไปเที่ยวเนาะมันจะมีพวกมีซอสมีขนมซอสมีขวดแบบนี้ครับแล้วเฮาก็หย่อนขนมลงไปในนี้เลย นี่ครับขนมลงไปในนี้กรอกน้ำหย่อนลงไปเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวก็แล่นเข้ามาสวบกินขนมในนี้ครับบ่มีแล่นออกนะครับ นี่ครับอันนี้โดยที่ว่าเฮาต้องลงใส่ในน้ำเลยครับอันนี้ นะครับอ่าลงใส่ในน้ำเพราะว่าเฮาบ่ได้เจาะตรงนี้ครับ อันนี้ลงใส่ในน้ำไปเลยนะครับถ้าสิได้อยากเบิ่งแบบวิธีการที่ว่าเฮาอ่าบ่ต้องลงน้ำก็มีครับเข้าไปเบิ่งในช่องเลยครับนะครับ อันนี้คือง่ายๆครับ วิธีการที่ว่าเฮาออกไปเที่ยวไปหยังเนาะสมมุติว่าเฮาไปเที่ยวไปหยังครับง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าเฮาไปเที่ยวนะครับนี่ครับแบบนั้นแบบนี้ครับ สมมุติว่าเฮาไปเที่ยวตั้งแคมป์ตั้งหยังครับถ้าเกิดว่าเฮามีขนมปังมีขวดน้ำสองขวดนะครับแค่นี้ครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อเพื่อนๆไปแล้วเกิดจากเห็นปลาซิวมันหลายครับปลาซิวเห็นปลาซิวมันเยอะเนี่ยครับมันหลายมันเยอะเฮาก็เอาตัวนี้ไปใส่ได้ครับ แต่ขนมใส่ในนี่ครับง่ายๆแค่นี้เองครับผมนะครับสำหรับเพื่อนคนใดที่รู้แล้วเนาะครับก็ต้องขอโทษขออภัยอันนี้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่นเข้ามาบ่ทันได้ฮู้นะครับบางบางคนก็บ่ทันรู้ก็มีครับนะครับถ้าเกิดว่าผู้บ่ทันรู้เฮ็ดแบบนี้เลยครับเฮ็ดตามคลิปผมง่ายๆแบบนี้เลยครับรับรองว่าท่านสิได้ปลาซิวขึ้นมาบอกหรือว่าเอามาเบิ่งก็ได้นะครับถือว่าท่านอยากเฮ็ดเบิ่งอยากทดสอบอยากทดลองเบิ่งนะครับเวลาไปเที่ยวไปหยังครับเห็นปลาซิวหลายๆลองเฮ็ดตัวนี้เบิ่งครับเฮ็ดได้แล้วก็อย่าลืมเก็บขวดให้เพิ่นพร้อมนะครับเด้ออย่าปล่อยลงไปน้ำคลอง <laughs> เด้อเพิ่นจะว่าให้นี่ครับ ถ้าเกิดว่าสงสัยหรือว่าเฮ็ดอันใดบ่บ่เป็นก็คอมเมนต์มาได้นะพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาถามกันได้ครับผมคอมเมนต์มาคุยกันได้ทาง channel ของคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนะครับครับขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับ ที่เขายังเข้ามาติดตามยังเข้ามาเบิ่งทั้งสองเฮาคือเก่าทั้งคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดเนาะพี่น้องขอบพระคุณฝากช่องไว้นำเด้อครับพี่น้องครับผมนี่ครับนี่ครับกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับคอมเมนต์มาถามกันคุยกันได้คือเก่าครับผมนะครับเจอกันแบบนี้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยครับผมแค่เอามาแล้วก็มักจอขวดให้มันล้มปากขวดที่เป็นเกลียวนะครับ แล้วเราก็ซุบเข้าไปแล้วเราก็จะแข้งหน่อยหนึงก็งัดเข้าไป แค่นี้เองครับผมนะครับนะครับ อธิบายแค่นี้เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะครับถ้าเข้าใจถ้าบ่เข้าใจก็จังคอมเมนต์มาถามเนาะพี่น้องนะครับ ถ้าท่านใดที่กำลังไปตั้งแคมป์ตั้งหยังอยู่ ถ้าผมถ้ามีโอกาสได้เห็นคลิปนี้ครับ ผมนะครับเอาไปเฮ็ดตามนี้ได้ครับเด้อนะครับรับรองว่าเข้าแน่นอนครับผมนะครับ เข้าแน่นอน ขนมปังใส่ในนี่เนี่ยใส่ในนี่หรือว่าท่านจะมีกะปิก็ได้ใส่ใส่ในนี่ครับกะปิลำอ่อนข้าวสวยนะครับข้าวสวยก็ใส่ได้ครับใส่เข้าไปในนี่เลยครับ ผมนี่ครับหรือว่าจะเอาเต็มๆมันก็คือข้าวเหนียวไอ้ข้าวสวยนะครับพี่น้องข้าวสวยแล้วก็กะปินะครับ แล้วก็ลำอ่อนขั่วหรือบ่ขั่วก็ได้ถ้าฉุกเฉินเฮาบ่มีได้ขั่วก็ได้ครับ คั้นเข้ากันให้เหนียวๆครับ ปั้นเข้ากันให้เหนียวรอเขาวางในนี่เลยครับ ผมนะครับ หรือว่าท่านจะมีอาหารปลานะครับ อาหารป่าก็ได้ครับเนี่ยอาหารปลาดุกนะครับใส่เข้าไปในนี่เลยครับ ถ้าเจอแบบ ท่านบ่มีนะครับบ่มีหรือว่าท่านมีขนมเพื่อขนมเขียวกุ้งอิหยังสิครับขนมปังอิหยังนี่ยัดได้เลยครับเฮาจะทดลองเบิ่งเวลาเฮาไปบ่มีฉุกเฉินแบบว่าเฮาอยากจะลองทดลองนะครับเนี่ยครับใส่ได้เลยครับพี่น้องลองเอาไปใส่ลองเบิ่งครับก็จะ อันเข้าพี่น้องแต่ว่าผมเฮ็ดเข้าตลอดครับผมผมเฮ็ดอยู่ทางจันทบุรีนี่เข้าเข้าทุกรอบที่ผมไปใส่บ่ว่าบ่ได้เป็นยามครับแต่ว่ายามที่ดีก็คือ เวลายามหนาวครับเข้าพรรษาหรือว่า อ่าเดือนสิบสองนะครับเข้าพรรษาวันลอยลอยกระทงอหย่างนี้ครับช่วงนี้ครับมันที่เขาดีนะครับขอบคุณ เอฟ ซี คือเก่าครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับผมเจอกันใหม่ครับผม